สวัสดีครับผมคชานนทนันท์ครับผมหลายๆคนก็บอกผมว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นเป็ด คล้ายๆคนเล่นของนะ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับก็ถ้าย้อนความกลับไปจริงๆแล้วน่าจะเกิดตั้งแต่ตอนผมอยู่ในบ้าน AF ครับผมก็คือหลายๆคนตั้งฉายาให้เป็นเจ้าเป็ดเป็ดเป็ดเรียกผมเป็ดเป็ดอย่างนี้มันเริ่มจากการสะสมโดยไม่ตั้งใจก็คือแฟนคลับซื้อมาให้ไปบอกเหมือนดีแล้วก็เก็บเริ่มเก็บเก็บเก็บมาเรื่อยๆพอเก็บไปเก็บไปมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราเจอที่ไหนเราก็ต้องอยากเก็บไว้ตอนอยู่ในตู้ก็แบบจะดูแบบทั้งเหลืองทั้งเขียวเต็มไปหมดเลยเยอะขนาดไหนแรกๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่พอมาพักหลังๆก็ ผมจะมีตู้ไว้เก็บของโชว์หรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะประมาณ2ตู้ตู้หนึ่งจะมีประมาณ4ชั้นนะเต็มประมาณ2ตู้ไม่เจาะจงเลยครับก็คือขอให้เป็นเป็ดก็พอฮะ <laughs> จริงๆก็คือขอให้มันเป็นเป็ดก็พอเราก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆทั้งที่แบบซื้อเองด้วยหรือพี่แฟนๆให้มาด้วยครับชิ้นไหนที่มีเรื่องราวผมชอบชิ้นนี้ฮะสำหรับตัวผมเองเลยนะตอนแรกก็จะได้มาแบบเป็นตัวทีละตัวแยกเซตทีละเซตแต่ มีพี่เขาเอามาให้แล้วแบบเป็นเซตรวมกันทีเดียวเลยแล้วผมก็ไม่กล้าแกะออกมาใช้เพราะว่าพอมันอยู่รวมกันแล้วมันดูน่ารักดีแต่ถ้าถามว่าประทับใจอะไรขนาดไหนผมว่าผมชอบตอนที่มันอยู่ด้วยกันเยอะๆในตู้ฮะมันดูเหลืองไปหมดหรือมันดูเขียวไปหมดมัน ดูน่ารักดีครับผมจะมีไอ้เจ้านี่ที่พันสายหูฟังผมจะมี2อันอันนี้ไม่ได้ออกมาใช้จะมีอันนึงที่ออกมาใช้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ออกมาใช้เวลาใช้หูฟังฮะผมเป็นคนติดหูฟังด้วยก็เลย ได้ออกมาใช้หรือว่ามันจะเป็น หมอนรองคอเวลานอนในรถมันดูไม่เป็นเป็ดเท่าไหร่นะจะรูปตัวมันแต่ผมก็นิยามว่ามันคือเป็ดแล้วกันฮะเสน่ห์ของเป็ดความบ้องแบ๊วของมันไม่ว่าจะเป็นตาไม่ว่าจะเป็นปากของมันปากมันจะเหลืองๆแล้วปากมันจะบานๆหน่อยรวมไปถึงท่าเดินของมันด้วยฮะมันเลยดูแบบมันดูน่ารักน่าเก็บสะสม ผมคนเล่น
And then the lights showed up in the sky. We had the party, it was so, so hot. In the dawn, then came the rain.